คุยเฟื่องเรื่องพระกลับมาแล้วครับ พบกับวันชัยสุพรรณจะนำเรื่องราวความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง และวัตถุมงคล ข่าวคราวความเคลื่อนไหว ความเป็นไปของทุกวัดทั่วไทย ทุกวันเสาร์ 4 โมงถึง 5 โมงเย็น และวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมง เปิดสายตอบคำถามทุกท่านทาง FM 97 MHz สถานีข่าวคุณภาพ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดัง วันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกๆวันเสาร์เวลาบ่าย 4 โมงถึง 5 โมงแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมง ก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล ครับมาให้ท่านทราบได้ดูได้เห็นนะที่สถานีวิทยุ FM 97 สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ผมวันชัยสุพรรณเป็นผู้ดำเนินรายการครับเมื่อกี้เราก็มาค้าง <coughs> มาต่อด้วยเรื่องของฤาษีบดยาครับองค์นี้ ให้ท่านดูเลยนะ เนี่ย ท่าบดยาเห็นไหม เนี่ยท่าบดยาเลยเนี่ยครับก็ด้วยเนื้อดินผสมผงนะเนื้อดินผสมผงแต่ถามว่าทำยังไงให้คนเจ้าของเดิมมาทำใหม่มันก็ทำไม่ได้เพราะว่าการผสมเนื้อเนี่ยมันจะเหมือนกันก็จะมีว่านนะฮะจะมีว่านจะมีมวลสารต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนี่คือฤาษีบดยาอันนี้ก็บดยาไปอีกลักษณะหนึ่งแต่ละองค์นี่จะไม่เหมือนกันเพราะเป็นการปั้นทีละองค์นะฮะ ครับรูปต่างๆเราขึ้นให้ดูนะเป็นรูปของฤาษีบดยาฤาษีเสกยานะฮะก็เป็นของเก็บสะสมผมอยู่ที่สวนฤาษีสะมรกต จักรวาลพระศิวะนะให้ท่านได้เห็นเลยนะก็ถือว่า เก็บไว้ใช้เวลาเก็บประมาณน่าจะ30 กว่าปีที่ผมเก็บมานะแล้วก็เก็บรักษามาขนาดนี้เลยนะฮะครับก็ เป็นความเชื่อผมเชื่อว่าฤาษีเนี่ยท่านจะมีพลังจะมีอำนาจ ที่จะขจัดปัดเป่าเรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้บรรลัยหายสิ้นแล้วก็ฤาษีท่านก็จะมีบารมีที่จะประทานความสุขความสบายให้กับผมได้นะฮะ ครับก็ท่านที่มีฤาษีอยู่ที่บ้านนะฮะครับคนเกิดวันพฤหัส เป็นวันครู เป็นวันของ ฤาษีขี่ฟางมีกำลัง19จำผมไว้เลยนะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องบูชาฤาษีเป็นครูเพราะมีกำลัง19ฤาษีขี่ฟางแล้วก็เป็นคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนที่ฝักใฝ่เรื่องของความรู้ เป็นคนที่จะฝักใฝ่ในเรื่องของ วิชาอาคมต่างๆถ้าเป็นพระก็จะเป็นถึงระดับเจ้าวาด ถ้าเป็นคนธรรมดานะก็จะเป็นถึงครูบาอาจารย์ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะครับก็ลองศึกษาดูนะฮะเรื่องราวของฤาษีนะฮะบทยาที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยเป็น บทยาพิมพ์ต่างๆ ปางต่างๆต้องใช้คำว่าปางต่างเยอะเลยนะฮะก็ ท่านก็ยังช่วงที่พัก ชมสิ่งนั้นแต่ก็มีท่านโทรมาถามเรื่องของฤาษีเขาว่าปางอะไรนะ ปางประทานพรก็ทั่วๆไป นะ ปางเลี้ยงลิงเลี้ยงช้าง ปางป่าเลยอะไรมันก็มีน้อยนะฮะปางสายญาติก็มีน้อยแต่ที่เห็นก็คือปางประทานพรเนี่ยนั่งสมาธิสะดุ้งมารพนมมือแต่อันนี้มันจะเป็นเสกยาที่ค่อนข้างที่จะ หาชมได้ยากแต่ถามมาในยุคไหนสมัยไหนตอบไม่ได้ นะสร้างมาในยุคไหนสมัยไหนตอบไม่ได้เพราะว่า ฤาษีเกิดก่อนพุทธ ฤาษีเกิดก่อนพุทธศาสนาเพราะว่าตอนที่พุทธเจ้า ท่านได้เกิด พราหมณ์ทั้งหมด พราหมณ์ทั้ง5คนก็เป็นฤาษีก็มีอัญญาโกฏัญญะวปะมหานามะอัสสชินะครับก็เป็นผู้ที่ได้ ถวายความเคารพถวายความรู้นะจนหมดสิ้น พุทธเจ้าก็ต้องออกบวชก็ฤาษีผู้นี้ก็ตามไปบอกว่า พุทธเจ้าต้องสำเร็จแน่ก็เลยตามไป เขาเรียก อุปถาก ตามไปคอยดูแลจนได้เป็นพระภิกษุองค์แรก คือเอหุภิกขุ ก็คืออัญญาโกฏัญญะเนี่ยได้เป็นพระภิกษุองค์แรกตอนที่ท่านสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันท่านก็เลยให้ อัญญาโกฏัญญะเป็นภิกษุองค์แรกนะฮะครับฤาษียังมีเยอะนะฮะปางต่างๆครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะฮะโอกาสหน้าผมจะเอาฤาษีมาให้ท่านได้ชมอีกเยอะๆเลยจริงๆอ่ะออกมาหลายตอนแล้วพอดีเนี่ยตอนนี้บทยาเนี่ยมีคนโทรไปขอเยอะขอชมใหม่ขอดูใหม่เราก็เลยต้องจัดให้แล้วช่วงนี้กระแสแรง เรื่องของบรมครูกายแก้วเดี๋ยวเรามาเสริมอีกนิดหนึ่งบรมครูกายแก้วเนี่ยครับ เมื่อที่ผ่านมาเราก็มาพูดถึงเรื่องบรมครูกายแก้ว ท่านเป็นเทพ ท่านเป็นเทพจำผมไว้เลยนะ ท่านเป็นเทพเป็นเทวดา นะครับก็เหมือนกับสี่หูห้าตาเขาเรียกอินแปลงก็เป็นพระอินแปลงมานะก็นี่ก็เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าถามว่าของจริงมีไหมเกิดทันก็ไม่มีใครรู้สี่หูห้าตา ต้องกินทาน แล้วขี้มาเป็นทองคำเหมือนบรมครูกายแก้วเนี่ยครับอันนี้สวยงามมากเราให้ดูเลยนะ ดูช้าๆแล้วก็ดูด้วยสมาธิดูแล้วสวยงามมากเลยแต่เขี้ยวไม่ได้เป็นทองคำนะอันนี้เป็นของเก่าที่ตกค้างน่าจะประมาณสัก40 ปี นะฮะถาม40 ปีนะบรมครูกายแก้วตรงนี้กำลังดังนะเป็นบรมครูที่ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีขจัดปัดเป่า เขาเรียกว่าอัปมงสิ่งที่เป็นอัปมงคลให้มาลายหายสิ้นแล้วก็จะประทานความสุขความสบายให้กับทุกท่านที่บูชาดีเคารพดีแต่นี้มาถึงเรื่องของการบูชา ครับถามส่วนตัวผมเนี่ยฤาษีก็ดีบรมครูกายแก้วก็ดีจะเป็นมหาเทพ จะเป็นเทพที่ต้องการคำสรรเสริญเยินยอนะเขาเรียกว่าโลกิยะยังไม่สำเร็จเพราะฉะนั้น ต้องบูชาด้วยใบลัก เอาใบลักวางไว้ให้เทพเนี่ยรักเราแล้วก็ใบยอเพราะว่าท่านยังเป็นโลกิยะยังต้องการคำสรรเสริญเยินยอนะจำผมไว้เลยนะครับใบลักใบยอและใบขนุนเพื่อต้องการให้คนที่เข้ามาหาเราเนี่ย เรียกว่า เกื้อหนุนจุนเจือ แล้วก็ ใบมะยมก็เป็นที่นิยมชมชอบนะใบสักก็เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ใบกันเกาก็คือกันเกาสิ่งที่ไม่ดีให้มาลายหายสิ้นนะฮะครับอันนี้นะฮะครับก็เรื่องราวของ ต่างๆเนี่ยที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นฤาษีจะเป็นบรมครูกายแก้วเนี่ยครับก็ท่านก็ลองไปดูสอบถามได้ที่ร้านต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่ของ อะไรนะร้านอยู่ วัดต่างๆนะก็เรียนเชิญทุกท่านวัดไหนก็เหมือนกันครับไปไหว้ฤาษีไปไหว้บรมครูกายแก้วเหมือนกันหมดครับไม่จำเป็นต้องไปวัดนู้นวัดนี้นะเรามีความเชื่อมีความศรัทธาวัดไหนก็ไปได้เลยนะ บรมครูกายแก้วนี่ถือว่าเป็นเทพ เป็นมหาเทพที่ยิ่งใหญ่เป็นมหาเทพที่เขาเรียกว่าสุดๆของ เทพ ประทานความสุขความสบายแล้วก็เป็นเทพที่คนจีนคนไต้หวันชอบมากเลยเขาบอกว่า เป็นเทพอะไรนะเขาเรียกเป็นเทพที่เมื่อบูชาแล้วมันจะประสบความสำเร็จแหมผมว่าใช้คำพูดไม่เป็นนะ ประสบความสำเร็จทุกๆประการเลยนะฮะครับก็บรมครูกายแก้วถือว่า เป็นมหาเทพที่ยิ่งใหญ่นะครับในจักรวาลเขาเรียกว่าโคตรโคตรเศรษฐีนะ ครับก็ท่านที่ยังไม่มีก็ลองหาดูหรือว่าท่านที่ยังไม่ได้บูชาก็ลองไปดูคน ที่เขา บูชาว่ามันเป็นยังไงมันดียังไงก็ไปขอไปดูเขานะฮะ ครับฤาษีบทยาบรมครูกายแก้วถือว่าเป็นมหาเทพอย่างฤาษีนี่ผมก็คิดว่าเป็นมหาเทพนะ เป็นเทวดานะ เพราะท่านเป็นพ่อ ของ เทพและอสูรนะท่านเป็นพ่อเลยนะเพราะท่านมีเมียหลายคนอย่างเงี้ย บางท่านถามว่า ฤาษีมีเมียได้ไหมอ้าวเราก็ดูตำนานเนี่ยตำนานอย่าง ฤาษี พระมหากัสสยปะมุนีพรหมฤาษีประชาบดีเนี่ยเป็นพ่อของนาคพ่อของครุฑเนี่ยครับทำไมจะมีเมียไม่ได้มันไม่เกี่ยวท่านถือศีลห้าครับก็ถือศีลห้าท่านไม่เบียดเบียน ผู้อื่นท่านไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่ป่าท่านเขาก็หาผลหมากรากไม้กินอยู่นะฮะครับก็หาผลหมากรากไม้กินอยู่นะฮะ ครับเรื่องราวของฤาษี เรื่องราวของ เขาเรียกอะไรนะ บรมครูกายแก้วนะฮะครับก็ แบบว่ายังไง ก็ลองดู วัดต่างๆสำนักต่างๆลองมีดูแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะครับว่าจะต้องไปบูชายังไงไม่ต้องอะไรนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับก็มาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้เลยนะครับก็บรมครูกายแก้วถือว่าเป็นครูผู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นครูผู้ที่มีวิชาอาคมอักขระเลขยันต์เวทมนต์คาถาพิธีกรรมต่างๆเนี่ย ข้อต้องใช้คำว่าเยอะมากๆเลยนะเยอะมากๆเลยนะฮะ ครับก็นี่คือเรื่องราวของ นี่ครับผมหา ไอ้ฤาษีหาบรมครูกายแก้วเรื่องคาถาข้างก็ลองเปิดดูนะคาถาผมจำไม่ได้แล้วไม่รู้อยู่ไหนนั่นนะครับก็ลองดูขั้นแรกก็คือตั้งนะโมสามจบแล้วก็มีนะโมพุทธายะแล้วก็นะมะพัทธะแล้วก็ มะอาอุ แล้วก็จะพระกษะนะฮะแล้วท่านอธิษฐานเอาอยากได้อะไรก็จะสมความปรารถนาในสิ่งที่คิดในสิ่งที่หวังทุกๆประการเลยไม่ว่าบรมครูกายแก้วนี่ครับก็บางท่านถามว่าห้อยคอได้ไหมผมถามว่าอย่างเงี้ยท่านจะไปห้อยคอได้ไง ตั้งหน้ารถได้ เอาไปทางเลี่ยมพลาสติกก็ไม่น่าจะได้เพราะว่าเดี๋ยวไปเลี่ยมมันก็ต้องหักนะ ครับมันจะต้องหักเลยอันนี้ก็คือเขาทำมาให้บูชาองค์เล็กคนที่มีกำลังน้อยก็ให้บูชาแต่องค์เล็กๆก่อนนะฮะครับบรมครูกายแก้วครับก็เรียนเชิญทุกท่านวัดไหนมีสำนักไหนมีก็ไปบูชาได้เลยความเป็นสิริมงคลก็จะบังเกิดนะฮะ ครับเรื่องของ อธิษฐานเรื่องของการบูชาผมพูดให้ฟังแล้วต้องบูชาด้วยอะไร ผลหมากรากไม้ก็แล้วแต่ความเชื่อฤาษีก็เหมือนกันแต่ผมบูชาด้วยไวน์กับเหล้าและผลหมากรากไม้ก็มีกล้วยมี มีกล้วยนะฮะกล้วยง่ายๆนะฮะครับก็ เรียกว่ามะพร้าวนะบางทีนึกไม่ออกเนี่ยมะพร้าว ครับมะพร้าวก็ถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์น้ำอยู่ในลูกมะพร้าวถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ท่านก็เอามา กินเป็นยากินเป็นยาอายุวัฒนะนะฮะครับ <coughs> ฤาษีบทยาเราก็ให้ท่านดูนะ มาให้ท่านดูแล้วบางท่านถามว่าฤาษีบทยามีโชคไหมหรือมันก็มีโชคหมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้มีโชคมีลาภหมดมันอยู่ที่ท่าน จะเข้าถึงแบบไหนนะจะเข้าถึงไม่ได้จะมีความเชื่อมีความศรัทธามากน้อยขนาดไหนถ้ามีความเชื่อมีความศรัทธามากน้อยครับมันก็โชคลาภมันก็มาเองนะฮะ ครับก็เรามาพูดเราก็ขึ้นรูปให้ดูนะ ขึ้นรูปให้ดูเลยว่า ฤาษีแต่ละองค์เป็นยังไงก็ลองดูนะฮะครับรูปให้ดูบางทีผมเนี่ย บรรยายเรื่องรูปไม่ถูกเพราะว่า มันขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ตรงกับคำพูดของเรานะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองดูเอานะฮะอันไหนเป็นมงคลอันไหนดีก็ ไม่มีปัญหานะท่านนำเอาไปใช้ได้เลยนะแล้วก็ ฤาษีปางต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันหลังครับ วันหลังพยายามจะคัดเอาปางต่างๆเนี่ยเอามาให้ท่านได้เห็นต่างๆอย่างเงี้ยอันนี้ถามว่าเป็นฤาษีไหม ที่ผมจับไปเนี่ยเทพศิวลึง ก็เป็นฤาษีนี่คือ พระศิวะนะฮะนี่คือพระศิวะ ครับก็เป็นเรื่องความเชื่อมาตั้งแต่โบราณแต่มาปัจจุบันเขาบอกว่าลามก สกปรกนะฮะครับมันไม่ใช่ นี่คือ หลวงพ่อหมุนท่านบอกว่าอันนี้คือตัวเกิดอันนี้คือตัวพ่อนะฮะอันนี้คือพระเจ้าสร้างโลกหลวงพ่อหมุนท่านบอกอันเนี้ยถามว่า ประหลัดขิกใช่ไหม ทำจากเนื้ออะไรค่าใช้จ่ายเนี่ย ครับค่าใช้จ่ายนี่ต้องใช้คำว่าแพงไหม ครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อกำลังใสแล้วมีฝังอัญมณีเป็นฝังพลอยนะก็ต้องมีแพงอันหนึ่งหลายๆตังค์เลยนะ ครับนี่คือรายการคุยเฟื่องเรื่องพระเราก็จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เป็นสาระนะฮะครับก็ฝากไว้ทุกท่านรายการคุยเฟื่องพระก็จะมี ทุกๆวันเสาร์เวลาบ่าย 4 โมงถึง 5 โมง แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงก็จะนำเรื่องราวต่างๆที่เป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล เอามาท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องฤาษีบทยาครับปางต่างๆแล้วก็ไม่ได้เอามานะฮะแล้วก็นี่คือบทยาที่เห็นเนี่ยนี่ครับสวยงามมาก ครับจะมี หินบทยาข้างหน้า แล้วก็ทำไมนี่เนี่ยผมเพิ่งมาดูเนี่ยแล้วก็ตูดนี่จะกลวงแบบนี้เห็นไหมนี่ผมเพิ่งดูว่ามีบทยาข้างหน้าผมคิดว่าไม่น่าจะเนื้อเสกเม็ดยา นะฮะองค์ขนาดนี้ก็3 นิ้วนะฮะ3 นิ้วก็เป็นของเก่าที่สมัยก่อนเก็บสะสมมาอันนี้ก็เสกยา อันนี้เสก อันนี้เสกยานะครับที่ให้ท่านดูนะนี่ครับเสกยา ครับก็นั่งสบายอารมณ์แล้วก็เสกเม็ดยาเป่านะฮะครับอันนี้จะมีฐานผมไปแกะฐานมา ครับปัจจุบันคนแกะฐานก็ตายไปแล้วนะฮะ ครับมาถึงบรมครูอีกนิดหนึ่งนะอีกนิดหนึ่งนะฮะครับการบูชา บรมครูกายแก้วครับบูชาด้วย เขาเรียกว่ามะพร้าวและกล้วยแล้วบางท่านก็บอกว่าบูชาด้วย ดอกไม้ นะ บูชาด้วยดอกไม้บูชาด้วยหัวหมูก็แล้วแต่ท่านพร้อมตรงไหนท่านก็ ไปบูชาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวหมูจะเป็นกล้วยจะเป็นมะพร้าวก็ไปบูชา ได้เลยนะฮะ ครับ นี่คือ เรื่องราวของรายการคุยเฟื่องเรื่องพระ เราก็จะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นสารคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระบูชาในเรื่องของพระเครื่องในเรื่องของเครื่องรางของขลังในเรื่องของ เขาเรียกของคงทนสิทธิ์ที่ไม่มีอำนาจใดๆมาลบล้างได้นอกจากอำนาจกฎแห่งกรรมนะฮะเราก็จะนำมาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะฮะ ครับก็ ถือว่าเป็นรายการที่ค่อนข้างจะเก่าแก่ ผมดำเนินรายการมาประมาณ20 ปีนะ20 ปีที่รายการวิทยุแล้วก็รายการทีวีจานดำนะฮะ MB1 MB5 นะฮะก็ใช้เวลาพอสมควร ครับปัจจุบันนะก็มาทำรายการที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์คลื่น FM 97 สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยถามได้ทุกเรื่อง สากกะเบือยันเรือรบ ยกเว้น2เรื่องถามไม่ได้คือการเมืองและเรื่องเงินการเมืองไม่ต้องถามครับจะไม่ยุ่งเด็ดขาดเลยนะแล้วก็เรื่องเงินด้วยนะจะไม่ให้ใครยืมนะฮะ ครับก็ รายการคุยเฟื่องพระเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องดีๆวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องฤาษีนะคำว่าฤาษีก็เป็นพ่อของ เทพอสูร ครับมีลูกเป็นครุฑมีลูกเป็นนาคแต่คนละแม่ก็มีความอิจฉาริษยากันก็ทำให้ไม่ถูกกันก็จึงเกิดสงครามขึ้นมานะฮะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวแล้วฤาษีก็ บำเพ็ญเพียรเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลในสมัยยุคโบราณผงสุพรรณเขาก็ให้ฤาษีไปหาว่านหาสมุนไพรแล้วก็ให้ฤาษีมา เขาเรียกอะไรไหมให้ฤาษีเป็นผู้บวงสรวงให้ฤาษีเป็นผู้บวงสรวงนะ แล้วก็มา ในยุคของกำแพงเพชรได้สร้างซุ้มกอก็ให้ฤาษีบวงสรวง นะแล้วก็มาในยุคของท่ากระดาน ก็ให้ฤาษีบวงสรวงก็ทำพระถ้ำเสือนี่อยู่ที่สุพรรณเขาพระเนี่ยฤาษีสร้างแน่นอนแล้วใช้ชื่อว่าถ้ำเสือ ถ้ำฤาษีเพราะว่าฤาษีไปบำเพ็ญเพียรในนั้นนะหรือสมัยก่อนนี่ป่านี่จะมีฤาษีที่บำเพ็ญเพียรนะฮะครับบำเพ็ญเพียรนะฮะเรียกว่าถือศีล กินผลหมากรากไม้อะเพราะอย่างอื่นกินไม่ได้ ไปกินปลากินอะไรมันกินไม่ได้ต้องกินผลหมากรากไม้แล้วผลหมากรากไม้พวกว่านพวกสมุนไพรในป่าเนี่ยมันเยอะ เยอะมากๆเลยนะฮะ ก็ต้องหากินเอาโดยธรรมชาตินะฮะหากินเอาโดยธรรมชาติเลยนะฮะ ครับก็ ฤาษีบทยา ก็เป็นความเชื่อว่าเป็นหมอ นะเป็นหมอ ที่ชาวโลกก็ต้องยกย่องแล้วก็เมื่อพบท่านแล้วท่านก็จะทำให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจะคิดจะทำอะไรก็สมความปรารถนาแล้วก็ ล้างสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลให้มารายหายสิ้นนะฮะ ครับก็อันนี้ก็เป็นคตินะฮะคติเลยนะครับก็มาถึงเรื่องราวของ บรมครูกายแก้วนะฮะกับท่านที่ยังไม่มีก็ลองไปที่วัดไหนไปสำนักไหนเขามีก็เข้าไปไหว้ไปจุดธูปจุดเทียนนะฮะบรมครูกายแก้วนี่ครับอันนี้องค์เล็ก องค์เล็กนะฮะครับขนาดตักประมาณ2นิ้วครับปั้นได้สวยงามมากเลยแล้วแต่ละองค์เนี่ย จะปั้นไม่เหมือนกันนะแต่ละองค์จะปั้นไม่เหมือนกันนะฮะ ครับบรมครูกายแก้วถือว่าเป็นฆราวาสผู้ที่ มีวิชาอาคมอักขระเรียกยันต์เวทมนต์คาถาพิธีกรรมถือว่าสุดๆเลยนะครับก็ ถือว่าท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชาหรือจะเป็นเทวดาแปลงมาเหมือนกับสี่หูห้าตาก็เรียกว่าอินแปลง สี่หูห้าตาก็เรียกอินแปลงก็คือ พระอินแปลงมาแต่ กายแก้วเนี่ยผมไม่ทราบว่าใครแปลงมานะหรือ ท่านเป็นตัวของตัวเองนะฮะครับก็เป็นแล้วก็เป็นพระในยุคไหนสมัยไหนแล้วก็ละสังขารเมื่อไหร่ ก็ไม่มีใครตอบได้ นะฮะ ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าละสังขารเมื่อไหร่ละสังขารยังไงนะฮะครับก็แล้วก็มีตำนานมีเล่าว่าท่านเป็นอาจารย์ของชาวรามันที่7และเป็นผู้ดูแลมหานครวัดกับนครธมนะฮะเราก็ยังไม่ มันเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่านะฮะครับก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ ก็มาถึงท้ายๆรายการ นะท่านก็ที่จะมีอะไรฝากท่านที่มีอะไรจะถามผมก็เข้าไปในข้อความได้เลยนะหรือท่านที่มีอะไรที่จะ เขาเรียกว่าสงสัย นะสงสัยแล้วก็สอบถามก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะเราเป็นรายการเปิดเราเป็นรายการสว่างเราเป็นรายการเสรีทุกท่านจะถามอะไรได้หมดถ้าเราจัดสดแล้วมาเจอนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็ดำเนินรายการมาที่โทรทัศน์จานดำ มาเริ่มต้นแล้วก็มาวิทยุ หลายสถานีจนมาถึงปัจจุบันก็จัดอยู่ที่สถานีเดียวคือ FM 97 ถึงกรมประชาสัมพันธ์นะฮะสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยแล้วก็ที่รายการทีวีออนไลน์ที่ผมทำอยู่เนี่ยฮะครับก็เป็นทีวีออนไลน์ที่จะแพร่ภาพออกอากาศ 24 ชั่วโมง พิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระท่านก็จะทราบเรื่องราวเลย คุยเฟื่องเรื่องพระท่านจะทราบเรื่องราวว่าประวัติพระเป็นมายังไงองค์นี้พระประธานพระเครื่องรางของขลังพระสงฆ์พระเกจิอาจารย์องค์ไหนมีชื่อเสียงโด่งดังครับก็ท่านจะรู้เลยนะฮะครับก็ฝากไว้ด้วยก็ลองติดตามดูนะฮะครับนี่คือรายการคุยเฟื่องเรื่องพระ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องฤาษีบทยาแล้วมาพูดถึงเรื่องบรมครูกายแก้วนะฮะกายแก้วนะก็ถือว่าเป็นฆราวาสจอมขมังเวทผู้ที่มีวิชาอาคมอักขระเลขยันต์เวทมนต์คาถาพิธีกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับก็มาท้ายรายการนิดหนึ่งนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็จะมีทุกๆวันเสาร์เวลาบ่าย 4 โมง 5 โมงแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงก็จะนำเอาเนื้อหาสาระเรื่องพระบูชาพระเครื่องเหรียญอาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล เอามาท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะท่านก็สามารถพิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระเข้าไปใน YouTube เข้าไปในเพจท่านก็จะทราบเลยนะฮะครับมาถึงท้ายของรายการก็ต้องกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงในสากลและโลกโดลบันดาลให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานาประการจะคิดจะทำอะไรขอสมความปรารถนาอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีตลอดกาลสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย